Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะครับ ก็เป็นรายการที่ผมจะเอาแนวคิดเรื่องเกี่ยวกับ OKR มาเล่าให้กับทุกท่านฟังทุกสัปดาห์เป็นวันพุธนะ แต่อยู่ในช่อง Nopadol's Story นะครับ ก็ยังคงอยู่กับหลักสูตรคอร์สออนไลน์นะครับ ที่เขาพูดถึงเรื่องของระบบ Performance Management ในสมัยใหม่นะครับ ซึ่งหลายอันก็มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ OKR นะครับ ซึ่งเอามาผนวกกับระบบนี้นะครับ ก็มามาดูต่อกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ เขาก็พูดถึงว่า OKR พอเริ่มจริงๆ มันไม่ใช่แค่ OKR นะ แต่ว่าเขาก็ใช้ตัว OKR เป็นตัวเป็นตัวกระบวนการอันหนึ่งนะครับ ผมใช้คำว่า performance management ก็แล้วกันนะ เขาก็จะมีเป็นราย quarter นะครับนะในแต่ละ quarter เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมาประเมินกันตลอดเวลานะครับ แต่ว่าจะมีระบบคล้ายๆเป็น check in นะความถี่เนี่ยผมโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่าความถี่เนี่ยก็อาจจะแล้วแต่ที่นะครับ แต่ว่าในคอร์สนี้เขาก็พูดถึงรายสัปดาห์นะ week หนึ่ง week สอง week สาม week สี่นะ check in แปลว่าอะไรก็คือมานั่งคุยกันว่า เฮ้ยเอ่อตอนนี้คุณทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับ เป็นการพูดคุยกับพนักงานนะ แล้วก็เวลา check in ก็มี สอง แบบนะแบบแรกก็คือ performance check in ก็คือเราเช็คว่าเออที่ที่เขาทำไปเป็นยังไง ถึงเป้าไม่ถึงเป้ายังไง ก้าวหน้ายังไง กับ development check in นะครับ ก็ดูว่าจะต้องพัฒนาจะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับ บางครั้งอาจจะต้องมี one on one นะครับ check in บางทีเมื่ออาจจะ check in รวมๆกันในที่ประชุมก็ได้ แต่ว่าอาจจะมีเขาเรียก ad hoc นะ ad hoc ก็คือเป็นครั้งเป็นคราวที่มันมีเรื่องที่แบบเขาบอก extraordinary event นะก็คือแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันมันโดดเด่นหรือว่ามันมี issue อะไรสักอย่างที่เราจำเป็นที่ต้องมาพูดคุยกันนะครับ เขาก็เล่า case study ต่างๆ ให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ Adobe นะครับ ที่เขาก็ใช้รูปแบบการเช็คอินต่างๆนะ สิ่งที่เขาต้องการก็คือ team feedback นะครับ ก็คือการให้ให้ให้ข้อคิดนะครับ ในตัวทีมเองก็จะมีการเช็คอินแบบนี้นะครับ มีให้ชัดเจนว่าที่เรา meeting เนี่ย เราจะ meeting หรือว่าพูดคุยกันเรื่องอะไรนะครับ จะมีการรีวิวเรื่องอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ learning opportunity เนาะ สิ่งที่เราเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงานเรานะบางทีเพื่อนร่วมงานเราทำอะไรได้ดี เขาก็มาเล่าให้เราฟัง เราก็อยู่ในทีมเราก็จะเข้าใจนะ หรืออาจจะเป็น cross functional team ก็คือทีมหนึ่งมันอาจจะไม่ได้มีแค่ฝ่ายงานเดียว มันอาจจะมีหลายฝ่ายงานนะครับ ก็มานั่งพูดคุยกันนะว่ายกตัวอย่างคำถามนะ เช่น อ่า มันมีอะไรที่ดีไม่ดียังไงนะครับ จะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะครับ หรืออะไรที่เราควรทดลอง หรือเราควรจะสื่อสารกันยังไง มีอุปสรรคอะไรบ้างที่มันแบบโหปิดกั้นเราเลย หรือว่าเราได้เรียนรู้อะไรนะครับ ก็คล้ายๆเขาเรียกว่า retrospective อะสิ่งที่ผ่านมาเรียนรู้นะครับ แล้วก็มีการ feedback อาจจะแบบสองปีเอ่อสองครั้งต่อปีนะครับนะหรืออาจจะแชร์กันสัก สามถึงห้า คนเป็นกลุ่มนะครับนะ อะไรที่เราควรจะเก็บไว้นะครับ เราฟังเพื่อนแล้วเราเอ้ยเราน่าจะทำตาม อะไรที่เราควรจะพัฒนาเป็นไอเดียต่างๆนะครับ อะไรที่เพื่อนเราดูแบบเป็นไฮไลท์เลยเก่งเลย นะครับ พวกนี้มันจะช่วยทำให้เราและทีมในที่สุดเนี่ยก็จะดีขึ้นนะ เขาก็แนะนำอีกว่าเราใช้ OKR เนี่ยมาเป็น เป็นหลักฐานหรือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งการให้ feedback นะครับ เพราะ OKR มันเป็นการตั้งรายไตรมาสอยู่แล้วนะครับ ใครทำได้ดีนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ ให้ทีม feedback ไปว่าเอออันนี้ดีผ่านการ review check in retro ที่เมื่อกี้เล่าอะว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงนะ ลองถามว่าพนักงานเองรู้สึกยังไงนะครับ หรือเขาเจออุปสรรคอะไรบางทีเขาก็ไม่กล้าจะพูดเนาะบางทีเนี่ย ผู้บริหารเองต้องถามเขาว่าเขาจะช่วยได้ยังไงนะครับ เขาสามารถจะมีบทบาทอะไรได้ช่วยได้บ้างนะครับ หรือ ตัวเขาเองอ่ะเขาจะทำอะไรต่อนะอะไรที่เขาเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้ ถ้ามันมีปัญหาอะไรอยู่เรื่อยๆนะครับ บางทีเราอาจจะเอาปัญหาเหล่านั้นเนี่ยตั้งเป็นเป้าหมายเลย แล้วก็หาวิธีการแก้ไข หรือเราอาจจะจะมานั่งคุยกันเป็น one on one เลยปัญหานี้เกิดขึ้นประจำเลยนะครับ ลองหาวิธีการร่วมกันนะครับว่าเราจะทำเรื่องนี้ผ่านไปได้ยังไงนะ คราวนี้ในแต่ละไตรมาสเนี่ยเขาก็จะมีการประเมินนะครับ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าอาจจะ คือคนละเรื่องกับ OKR แล้วนะ แต่ว่าอาจจะมีการทำ performance review นะครับ มานั่งคุยกันในเรื่องของ performance นะครับ เขาบอกแยกแยก session ออกให้ชัดเจน performance ก็คุย performance ไอ้เรื่อง compensation เรื่องผล เกรด หรือว่าการขึ้นเงินเดือน หรือแม้กระทั่งการพัฒนาในอนาคตก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แยกแยกออกจากกัน ไม่งั้นคนจะปะปนหรือคนจะไปสนใจเรื่องเงินเดือนที่ขึ้นหรือเงินเดือนที่ไม่ขึ้นมากกว่า นะครับ คราวนี้เวลาเราคุยกันเรื่อง performance เนี่ย ถามเขาเนี่ยคำถามเช่นนะ เขาอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ ที่เขาคิดว่าเขาอยากเรียนรู้ในรอบถัดไปคืออะไร อะไรที่เขาคิดว่าเป็นจุดอ่อนของเขาที่เขาจะต้องจัดการให้มันดีขึ้นนะครับ หรืออะไรที่เขาคิดว่าเขาควรรับผิดชอบงานอะไรที่เขาคิดว่าเขาอยากที่จะทำในอนาคต อยากจะเป็นผู้รับผิดชอบในอนาคต บางทีก็อาจจะอยากเป็นสายงานก็ได้นะครับคุยคุยกับเขานะครับ Criteria ต่างๆเนี่ยเราต้องไปปรับให้มันเหมาะกับความต้องการของพนักงาน แล้วก็ที่ง่ายนะ อย่าไปเยอะแยะครับ อย่าไปทำฟอร์มให้มันซับซ้อนนะครับทำอะไรให้มันเขาบอกว่าภายในหน้าเดียวยิ่งดีนะครับ ให้มันชัดเจน แล้วก็ทั้งหมดทั้งปวงมันต้องเข้าสู่ mission manage อ่า mission statement ขององค์กรเนาะทั้งหมดทั้งปวงที่เราจะประมงประเมินเนี่ยนะครับ ก็ต้องต้องต้องลิงก์ตรงนั้นให้เจอ เขาก็มีเคสของหลายที่ให้ให้ดูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Swisscom ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ พี ต่างๆ นานานะครับ ที่เขามีระบบอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับอ่ะถัดไปนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของ scale rating นะครับ คือหลายหลายที่เนี่ยใช้แต่ตัวเลขอย่างเดียวนะ คือให้คะแนนสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ ก็จะเป็นแบบนั้น เขาบอกว่าบางทีเนี่ยการได้แค่คะแนนมามันไม่ได้ช่วยอะไรนะ สิ่งที่เราควรทำก็คือควรจะมีเป็นเป็น open question นะครับ คุณจะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับ ลองทำ short list ขึ้นมาเลยครับว่า question ที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนา performance ของพนักงานคืออะไรนะที่เขาไม่เห็นด้วยคือพวก force ranking เฮ้ย ไอคนนี้มี A ได้แผนกนี้มี A ได้คนเดียว มี B ได้คนเดียว มี C หนึ่งคน ต้องมี D dog หนึ่งคน แบบนี้มันไม่ motivate คนนะครับ เขาบอกว่าอย่าง Microsoft ก็เลิกไปแล้วนะครับ ระบบ Rank and Yank System ก็คือมีโควต้าชัดเจนอย่างที่เมื่อกี้บอกว่า A มีได้กี่คนกี่คนนะเขาบอกว่าเขาใช้ approach ใหม่ในการโฟกัสไปที่ teamwork นะครับโฟกัสไปที่การร่วมไม้ร่วมมือการเติบโตของพนักงาน แล้วก็ Manager เนี่ยมี flexibility มีความยืดหยุ่นในการให้ reward ได้เลยนะครับ แล้วก็มีมีลักษณะของ peer feedback ก็คือให้คนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยให้มี feedback เข้ามาได้ด้วยนะครับนะเวลาเราพูดถึง feedback ก็คือข้อมูลย้อนกลับเนี่ยมันมาจากได้จากหลากหลากหลายแหล่งนะนะเช่น employee review เองนะครับก็คือตัวพนักงาน แล้วก็เพื่อนๆพนักงานเนี่ยรีวิวผลงานของคนคนนี้นะครับ self assessment อันนี้คือตัวเขาเองประเมินเขาเอง peer review นะครับคนที่ทำงานกับเขาช่วยกันรีวิวนะครับ subordinate review ลูกน้องเขารีวิว customer review ก็คือให้คนภายนอกเลยนะลูกค้ามาช่วยให้คะแนนให้ feedback ด้วยไม่ใช่แค่คะแนนนะครับ ก็มาจากทั้งตัวเองทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งลูกน้องทั้งอาจจะเป็นหัวหน้าเองแล้วก็คนภายนอกเช่นลูกค้านะครับ เราก็จะได้ feedback ดีๆนะเขายกตัวอย่างของ Google ต้องมีคำถามอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่อง development คือเราต้องพยายาม develop ในสิ่งที่เขาเก่งนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วควรให้เขาได้มีการวางแผนในการ develop นะคือไม่ใช่ว่าเขาอยากเรียนอะไรก็เรียนไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเราต้องมานั่งคุยกันนะครับนะใน เอช อาร์ หรือหรือทีมผู้บริหารเองกับพนักงานนะครับ ให้มาคุยกันเรื่อง personal development goals นะว่าจะทำยังไงให้ให้เขาประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเขาบอกว่าเรื่อง development goal เนี่ยพยายามจะไปอย่าไปเปิดเผยนะ ต่างคนต่างควรจะมีมีมีเขาบอก keep it private อะมีเส้นทางเดินของตัวเองนะครับ แล้วบางที development goal ก็ไม่ใช่ว่า เฮ้ย เราทำอันนี้ได้ปุ๊บคราวหน้ารายได้ต้องเพิ่มเลยนะครับ พยายามจะคนละเรื่องกันนะ business goal ก็ business goal ที่เขาต้องทำนะ development goal ก็อันที่เขาอยากพัฒนานะเน้นในเรื่องของสิ่งที่เขาเก่งนะครับ บางคนบอกไปเน้นจุดอ่อนเขาบางทีจุดอ่อนมันมีเยอะเป็นร้อยอ่ะแล้วเราจะ develop ได้ยังไงอ่ะแล้วคนก็จะไม่เก่งอะไรสักเรื่องเลย เขาบอกให้เน้นในเรื่องที่ตัวเองเก่งนะครับ ดู skill ดู competency สมรรถนะนะครับ ทักษะนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองให้เขาเป็น self direct ก็คือเขาทำเองครับ เป็น on demand นะครับ เดี๋ยวนี้มันมี digital learning เต็มไปหมดนะ Coursera Udemy หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะ ให้เขาไปเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองนะครับ แล้วก็ให้มีการทำ networking develop collaboration นั่นคือมีเพื่อนมีฝูงมีเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยนะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเขาบอกเขาเรียกว่า learning culture นะนะครับอย่างในองค์กรเองเนี่ยสามารถที่จะแบบมี library มีเรื่องข้อมูลที่พร้อมที่จะสนับสนุนเขา ให้เขาแม้กระทั่งเรียนในช่วงเวลาทำงาน Google ก็ทำ Sipgate ก็ทำนะครับ ให้มี free training days นะครับ สามารถไป train ได้ใช้เวลางานนี่แหละไป train แล้วก็อาจจะมีbudget ให้ว่าคนนี้มีโปรโมทให้ให้สามารถไป train ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนั้นก็จะช่วยเขาได้พอสมควรนะขออีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเราอาจจะต้องมีการสร้างบทบาท role ต่างๆนะครับ ให้มันมีความจะเรียกว่าอะไรนะ flexible มากขึ้น ยืดหยุ่นมากขึ้น แต่ก่อนใน job description มี ห้า ข้อต้องทำได้แค่ ห้า ข้อนี้ ต่อไปเนี่ยอาจจะบอกว่า เฮ้ย คุณสามารถทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เรามี flexibility แต่ก็ไม่ใช่กระโดดแบบมั่วซั่วไปหมดนะ แต่ว่าก็ลองให้คนที่ทำงานเนี่ยลองดีไซน์มาว่าหน้าที่ของคุณที่คุณอยากรับผิดชอบมีอะไรบ้างนะครับ เรามาตกลงกันนะคราวนี้ถ้าเกิดเราสามารถที่จะให้เขาคิดได้เนี่ยแน่นอนเขาก็คงคิด based on สิ่งที่เขาเก่งใช่ไหมแล้วเราบางทีเราอาจจะอนุญาตให้เขาทำอะไรบางอย่างที่เขามีความเชี่ยวชาญมีความสามารถนะแล้วก็พาเขา develop ไปในทิศทางนั้น บางทีเราไม่รู้หรอกครับ เราก็ไป assign เขาว่า เออคุณ ตำแหน่งนี้คุณต้องทำเรื่องนี้เท่านั้น ซึ่งจริงๆก็อาจจะไม่ใช่เสมอไปก็ได้นะครับ โอเค สัปดาห์นี้คงประมาณนี้ คิดว่าสัปดาห์หน้าเรื่อง review course น่าจะจบ แต่ว่าเนื่องจากเรามีอยู่ สอง part นะ part ที่ สอง เราก็จะเป็น part ที่ ที่เราเคยคุยกันนั่นคือ personal OKR ก็ใกล้ ปีใหม่หรือปลายไตรมาสที่ สี่ หรือว่าปลายปีด้วยซ้ำนะครับ เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ก็ ท่านจะเห็นความก้าวหน้าที่ผมทำมาตั้งแต่ต้นปีแล้วทำมาไม่หยุดเลยในทุกสัปดาห์ แล้วก็มาเล่าอยู่ในรายการ OKR Weekly ของผมนี่แหละนะครับนำมาดูกันเลยนะฮะ Objective ข้อที่ หนึ่ง นะครับ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือสะสมให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่ม คือสะสมเนี่ยคือสะสมตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งนะครับ ผมนับสะสมไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าผมมีเป้ารายปีของผมอยู่ ก็อันนี้ยังเป็นรายไตรมาสอยู่นะ ตอนนี้ผมอ่านทะลุไปนานแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยอ่านได้ทำได้ตั้งแต่ week สามของไตรมาสที่สี่ละนะครับ ตอนนี้ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เล่มแล้ว แต่ก็ยังอ่านอยู่นะครับ เพราะเป็นคนชอบอ่านนะครับ มี challenge เรื่องของภาษาอังกฤษ ซึ่งผมไม่ได้ตั้งไว้ใน OKR นะครับ เพราะว่าใน OKR เนี่ยผมตั้งเป็นเป็น จำนวนรวมทั้งไทยทั้งอังกฤษนะ แต่ก่อนเนี่ยตั้งเฉพาะอังกฤษ แต่ว่าพอมีคนถามว่า เอ๊ะ อาจารย์อ่านภาษาไทยเยอะขนาดไหน ผมตอบไม่ได้ ก็เลยเอามาตั้งเป็น OKR ปีนี้เป็นภาษาทั้งไทยและอังกฤษ ก็เลยรู้ว่าปีหนึ่งก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเล่มนะ แต่คราวนี้อันไหนๆพูดแล้วขออนุญาตเล่าให้ฟัง ไอ้ภาษาอังกฤษเนี่ยผมตั้ง เป็นเป้าหมายผมทุกปีนะครับ ที่ผ่านมา ห้าหก ปีเนี่ยก็คือสัปดาห์ละเล่มก็คือประมาณ ห้าสิบสอง เล่มต่อปี ปีนี้เกิด คือเนื่องจากเราไม่ได้ตั้งเป็น OKR เนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้ track ภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ มารู้ตัวอีกทีเนี่ยโอ้ช้าไปเยอะนะครับ ช้าไปเยอะ ภาษาอังกฤษเนี่ย ตอนนี้ผมทำได้ทั้งหมด สี่สิบสี่ เล่มจากเป้า ห้าสิบสอง เล่ม มันแปลว่าผมต้องอ่าน แปด เล่มภายใน หนึ่ง เดือน ซึ่ง ก็ ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย แต่ก็ยังไม่ได้ give up ว่าจะทำไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อ่านหลาย ๆ เล่มค้างอยู่ อาจจะบางเล่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีลุ้นอยู่เหมือนกัน ก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ อ่ะ Key Result หนึ่งจุดสอง เขียน paper ส่ง International Journal สอง paper ตอนนี้ยังอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าไตรมาสนี้ยังไม่ได้ขยับไปไหน ผมมี challenge อันหนึ่งนะครับ มันเป็นงานเร่งด่วนที่เข้ามาก็คืองานวิจัยเหมือนกัน ซึ่งผมอยากที่จะปิดงานวิจัยชิ้นนั้นให้ได้ภายใน สอง สัปดาห์นี้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นจะมาโฟกัสในการเขียน paper สอง paper นี้นะครับ ก็ ก็เลยยังยังยังไม่ได้มีความก้าวหน้าไปนะครับ Objective ที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ Key Result สองจุดหนึ่ง ตีพิมพ์หนังสือ สอง เล่มในไตรมาสนี้ ผมเข้าใจว่าคงได้ หนึ่ง เล่มนะ ซึ่งคือ The Lost Skill นะครับ ทักษะที่หายไปในทศวรรษในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านผู้อ่านอีกครั้งนะครับ ตอนนี้หลายๆท่านเนี่ย ได้มีโอกาสอ่านแล้วก็จะเรียกว่าช่วยกันแชร์ ช่วยกันรีวิวต่างๆ หนังสือก็ติดอันดับ bestseller ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณสำนักพิมพ์วีเลิร์นด้วยที่ได้กรุณาเชิญเล่มนี้เป็นเล่มที่สองนะครับ ที่ให้ผมได้เขียนแล้วก็ออกกับทางกับทางสำนักพิมพ์นะครับ ก็ดีใจนะครับที่หนังสือมันเป็นประโยชน์ได้รับ feedback มาหลายๆคนก็ชอบนะครับ แต่อีกเล่มนึงเนี่ยผมผมเล่าให้ฟังแล้วว่าอยู่ในมือของ สำนักพิมพ์แล้วยังไม่ได้อีกอีกแห่งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ที่วีเลิร์นแต่ว่าขออนุญาตยังไม่บอกชื่อกันละกัน เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะตีพิมพ์ให้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดไม่ตีพิมพ์ก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ไม่ไม่ถูก โฟกัสของสำนักพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าที่ไม่ออกชื่อเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็นว่าอุ๊ยทำไมไม่ตีพิมพ์ให้อะไรเงี้ยคงคงไม่ได้เป็นแบบนั้น จริงๆผมเขียนเสร็จอีกเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้คงออกเองนะออกเองแต่ว่ายังไงคงไม่ทันปีนี้หรอกนะเพราะฉะนั้นไตรมาสนี้อาจจะออกได้แค่เล่มเดียวมั้งคิดว่าเพราะว่านี่มันก็เข้าไปเดือนธันวาคมแล้วนะ Key Result สองจุดสอง คนติดตามฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวันนะครับ เอ่อสัปดาห์ล่าสุดได้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบห้า ดาวน์โหลดต่อวันโดยเฉลี่ยนะ ก็ขยับขึ้นมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ใกล้ สองหมื่น มากนะ ถ้าทำได้ สองหมื่น ก็จะดีใจนะครับ ก็ต้องอีกครั้งอันนี้ก็ขอบคุณคนฟังนะครับที่ท่านช่วยฟัง เพราะ หนึ่ง ครั้งที่ท่านฟังก็คือ หนึ่ง ดาวน์โหลดนั่นแหละนะครับ แล้วมันมาถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดาวน์โหลดก็ไม่ใช่น้อยนะ จริงๆแล้วไม่ใช่ช่วยฟังนะ หลายคนช่วยบอกต่อด้วยนะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าท่านไม่ช่วยบอกต่อตัวเลขมันคงไม่ขึ้นหรอกนะ มันก็มีคนใหม่ๆเข้ามาฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ จากทุกช่องทางนะ ไหนๆวันนี้พูดถึงเรื่องนี้แล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์ช่องทางนิดนึงก็แล้วกัน มีใน YouTube มีใน Blockdit มีใน Podbean มีใน SoundCloud มีใน Apple Podcast มีใน Spotify และยังมีใน Joox ในช่องทางอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ หลายคนก็ช่วยกรุณาบอกมาว่าผมฟังผ่านอันนู้นอันนี้นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะ Key Result สองจุดสาม มีองค์กร โอ เค ใช้ OKR เพิ่มขึ้น หก องค์กร เพิ่มขึ้นผมหมายถึงคนที่เข้ามาในโครงการ OKR Consulting Project ของผม ซึ่งเราจะเริ่ม Kick Off กันวันศุกร์นี้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่ องค์กรเรียบร้อย องค์กรที่ ห้า กำลังพูดคุยอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้อง หก เท่านั้นอะไรเงี้ยนะ สี่ก็สี่ก็ดีครับ ก็ได้โฟกัสนะครับ Objective ที่ สาม นะครับ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งสะสม ตั้งแต่ไตรมาสที่ หนึ่ง จนถึงปลายไตรมาสที่ สี่ ให้ได้ หนึ่งพัน กิโลเมตร ตอนนี้ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้า แล้ว จะพยายามให้ได้ใกล้ หนึ่งพัน ที่สุด ผมไม่แน่ใจว่า หนึ่งพัน จะทำได้หรือไม่ เพราะว่าเหลืออีกประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรสำหรับบางคน หนึ่งร้อย กิโลเมตรเขาวิ่งกันวันเดียว สอง วันถึงแล้ว แต่ว่าผมวิ่งวันละ ห้า โลก็ใช้เวลา ยี่สิบ วันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีมีมีลุ้นนะถ้าวิ่งทุกวัน แต่ว่าด้วยส่วนตัวบางทีก็หยุดมั่งวิ่งมั่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะพยายามนะ วันนี้อัดพอดแคสต์เสร็จจะไปวิ่งอีก Key Result สามจุดสอง น้ำหนักตัว เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม อันนี้ยอมรับเลย ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะอาจจะเป็นแบบประมาณว่ามันมี moment ของอากาศหนาวเทศกาลอะไรเงี้ยเลยกินไม่ค่อยระวังสักเท่าไหร่ ผมผมทำ ไอ เอฟ อยู่นะเล่าให้ฟังทำ ไอ เอฟ ปกติเนี่ย ไอ เอฟ ผมเนี่ยหลังเที่ยงหรือหลังบ่ายโมงผมจะไม่กิน แต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลุดไปหลายหลายหลายวันเลย คือแต่ก็ยังทำอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะกินมื้อสุดท้าย สี่โมง สี่โมงครึ่งอะไรเงี้ย มันก็ไม่ถึง สิบแปด ชั่วโมงอย่างที่เราเคยทำไว้ น้ำหนักขึ้นเลยเห็นเลยนะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดหก ตอนนี้นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมา เจ็ดสิบแปดจุดสอง นี่ หนึ่งจุดสี่ กิโลเฉยเลยนะครับ ก็เป็นการตระหนักรู้นะ ข้อดีของ OKR อย่างหนึ่งก็คือทำให้เรา aware นะครับทำให้เราตระหนักรู้ว่า เฮ้ย ตอนนี้เราทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ Key Result สามจุดสาม อยู่กับครอบครัวสะสมตั้งแต่ไตรมาสที่ หนึ่ง จนถึงไตรมาสที่ สี่ ครบ หนึ่งร้อย วัน อันนี้ขออนุญาตอธิบายว่าอยู่กับครอบครัวผมอยู่ทุกวันแหละ แต่ว่าผมจะนับวันที่ผมได้ spend time เขาจริงๆ ไม่ใช่วันที่ต้องมานั่งประชุม ต้องมาสอน ต้องอะไรเงี้ย ถึงแม้จะอยู่ที่บ้านนะ เพราะว่าเราล็อกดาวน์กันส่วนใหญ่ แต่ว่าจะจะนับเฉพาะวันนั้นเนี่ยร้อยวันพอดีเป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้เท่าเท่าเท่าเป้าหมายแล้วเรียบร้อย ก็ถือว่าทำได้ตามเป้านะ แต่ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างมีความพิเศษอีกนิดนึง คือปีนี้เป็นปีที่เราใช้เวลาล็อกดาวน์กัน อยู่ เยอะนะครับ เพราะนั้นงานหลายๆ อันอาจจะไม่ได้เดินทางไม่ได้ไปนู่นไปนี่เยอะ ก็เลยมีเวลากับครอบครัวเยอะสักนิดนึง ปีหน้ายังคงตั้งเป้าแบบนี้แน่ๆ เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆสิ้นปีเนี่ยก็คงมีการตั้ง OKR ในปีหน้าแล้วก็ในไตรมาสที่ หนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมมาแชร์แน่นอนนะครับ เราก็อยากกระตุ้นนะ ใครที่อยากที่จะทำ OKR นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เจ๋งที่สุดช่วงหนึ่งของปีเลยครับนะเราเริ่มมานั่งเขียนกัน เรื่องสุดท้ายขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่ยังสนใจอยากได้ไอ้ My OKR Diary ที่ท่านเขียน inbox มาหาผมเนี่ยยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ ท่านเขียนมาที่ Nopadol's Story ได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้นะครับ ท่านสามารถสั่งซื้อ หรือจะไปซื้อฝากใครอะไรเงี้ยได้นะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์อีกหนึ่งตอนนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.